ทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่สี่ เรื่องโลกุตระ และนิพพาน คนเกลียดวัดไม่ไม่ไม่รู้เรื่องโลกุตระไม่รู้เรื่องนิพพาน ได้ยินข้าวก็สั่นหัว คนกลัวคนเกลียดวัดเขาหาว่าไอ้เรื่องโลกุตระนั่นเอามาให้ชาวบ้านไม่ได้ เอาเรื่องโลกุตระเรื่องนิพพานมาให้ชาวบ้านก็จะเอามาทำความฉิบหายให้แก่ชาวบ้าน อย่าเอาเข้ามาสอนอย่าเอาเข้ามาพูด คนเกลียดวัดบางคนก็พูดว่าเรื่องโลกุตระ นิพพานเป็นต้นนั้น เอามาประพฤติพร้อมกันกับการทำมาหากินอยู่ในโลกนี้ไม่ได้ นี่มันก็ เป็นความเข้าใจส่วนตัวของคนเกลียดวัด เป็นการลืมตาโง่แล้วก็พูดออกมา มันลืมตาอยู่แท้ๆมันเห็นอะไรอยู่แท้ๆมันก็ยังโง่ได้แล้วก็มันพูดออกมาว่าเรื่องโลกุตระนั้น เอามาร่วมกับเรื่องโลกียะในบ้านในเมืองไม่ได้ที่เขาไม่รู้ จากสิ่งที่เรียก ว่าโลกุตระแล้วเขาเกลียดสิ่งที่เรียกว่าเป็นโลกุตระอยู่เป็นต้นทุน เป็นเดิมพันอยู่ตลอดเวลา เราจะบอกให้เขารู้ว่าไอ้คนเกลียดวัดทั้งหลายเอ๋ยท่านจงเข้าใจกันเสียใหม่ ว่า โลกุตตรธรรมนั้น มันคือ ยาระงับพิษ ในเมื่อโลกียธรรมมันเกิดเป็นพิษขึ้นมา โลกียธรรมเรื่องทำมาหากินเรื่องได้ผลเรื่องเสวยผลเรื่อง บ้านเรื่องเรือนเรื่องลูกเรื่องเมียเรื่องสามีอะไรก็ตาม นี่รวมรวมเรียกว่าเรื่องโลกียธรรม ถ้า โลกียธรรมมันเกิดเป็นพิษขึ้นมาเมื่อใด ไม่มีอะไรที่จะระงับพิษ นั้นได้นอกจากเรื่องโลกุตตรธรรม แล้วในโลกนี้มัน จะมีได้อย่างไร ที่เต็มไปด้วยโลกียธรรมแล้วจะไม่เกิดเป็นพิษขึ้นมา ท่านจงคิดดูเถอะว่ามันมีอะไรที่จะต้องเกิดเป็นพิษขึ้นมาเช่นค้าขายขาดทุน ลูกตายเมียตายผัวตายเด็กๆสอบไล่ตกอุบัติเหตุอย่างนั้นอย่างนี้ถูกขโมย ขโมยอย่างนั้นอย่างนี้มันล้วนแต่เป็นสิ่งที่ต้องมีในโลกนี้ ในหมู่ โลกียธรรมทั้งหลาย อย่างนี้เราเรียกว่าเมื่อโลกียธรรมมันเป็นพิษขึ้นมา แล้วอะไรจะระงับ พิษเหล่านั้น ให้คนอยู่เป็นปกติได้ โดยที่ไม่ต้องเป็นบ้า ไม่ต้องเป็นโรคเส้นประสาท หรือไม่ต้องแก้แค้นให้กลายเป็นอันธพาลไปเสียเอง เราจึงสรุปความว่าไอ้โลกียโลกุตตรธรรมนี่มีไว้เผชิญหน้า กับโลกียธรรมเมื่อมันเกิดเป็นพิษขึ้นมาให้ทันเวลา โลกียธรรมเป็นพิษขึ้นมาเมื่อไร ต้องเอาโลกุตตรธรรมเสือกเข้าใส่หน้ามันให้ทันแก่เวลา ในที่นั้นในเวลานั้น มันจึงจะหยุดร้องไห้ หรือว่าหยุดฆ่าตัวตาย หรือว่าหยุดทำอะไรผิดๆเลวๆนั่นจึงเตรียม โลกุตตรธรรมไว้ในฐานะเป็นยาระงับพิษ เตรียมไว้ให้พร้อม เหมือนเราเตรียมยาแก้ปวดหัวปวดท้องปวดอะไรต่างๆไว้พร้อมพอมันเกิดโรคนี้ขึ้นมาเราก็กินได้ทันเวลา ขอให้คนเกลียดวัดจงเตรียมยาโลกุตตรธรรม หรือเรื่องของพระนิพพานนั่นไว้ให้ทันเวลา จะได้ใช้ เผชิญหน้ากับโลกียธรรมที่เกิดเป็นพิษ ที่เราเรียกว่าโลกุตตระแปลว่าเหนือโลกนั่นก็เพราะว่ามันระงับโลกิยะ ได้อย่าง ที่ชาวบ้านเรียกว่าชะมัดหรือชะงัด ในธรรมะนี้ได้ชื่อว่าโลกุตตรธรรม ก็เพราะว่ามันระงับพิษของโลกิยะได้ชะมัดหรือชะงัด ถ้าไม่อย่างนั้นไม่เรียกว่าโลกุตตรธรรมให้เสียให้เสียเวลาให้เสียชื่อ คนเกลียดวัดต้องรู้ไว้ว่า คำว่านิพพานนั้นแปลว่าเย็น นั้นเมื่อใดมันร้อนขึ้นมา ก็ขอให้มีความเย็น สำหรับจะหยุดความร้อนนั้น เสีย เราศึกษาเรื่องนิพพานไว้เพียงพอ ว่ามันมีใจความสำคัญ คือเย็น ไฟกิเลสและไฟทุกข์มันร้อน พอนิพพานเข้ามามันก็ดับแล้วมันก็เย็น เราจะต้องรู้จักพระนิพพานในฐานะเป็นเรื่องเย็น พอร้อนเกิดขึ้น ก็เสือกเอาเย็นนี่เข้าไปใส่หน้าความร้อน ให้ความร้อนนั้นระงับดับหายไป เรื่องโลกุตระและนิพพานมีความหมาย อย่างนั้น แล้วก็ให้รู้ต่อไปว่าที่คนทุกคน ส่วนมากเป็นปกติอยู่ได้ ไม่เป็นบ้าไม่เป็นโรคประสาทอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะพระคุณ ของธรรมะหรือโลกุตตรธรรม นั่นเอง แม้ว่าไม่เต็มขนาดมันก็เป็นสัดส่วนที่พอสมควรกัน แต่ว่าเขาไม่รู้สึกตัว ว่าหลายๆคนที่นี่ก็ตามไม่เป็นโรคประสาทไม่เป็นบ้าอะไรมันป้องกันไว้ ก็คือโลกุตตรธรรม หรือพระนิพพาน ในพระพุทธศาสนาที่เรามีอยู่โดยไม่รู้สึกตัว หรือแม้จะเรียกว่ามีอยู่โดยธรรมชาติก็ได้ ช่วยป้องกันไว้ไม่ให้ต้องเป็นบ้า ถ้าเราปล่อยไปตามอารมณ์ที่มากระทบ ให้รักมากก็เป็นบ้าให้โกรธมากก็เป็นบ้าให้เกลียดมากก็เป็นบ้าให้กลัวมากก็เป็นบ้า เรามีสติปัญญาที่จะสลัดสิ่งเหล่านี้ออกไปเสียตามสมควร ดังนั้นเราจึงไม่เป็นบ้า หรือไม่เป็นโรคประสาท รอดอยู่ได้เพราะอำนาจของสิ่งที่เรียกว่าพระนิพพานหรือโลกุตตรธรรม เดี๋ยวนี้คนเกลียดวัดไม่รู้จักพระนิพพานในลักษณะอย่างนี้ รู้จักพระนิพพานแต่ในภาษาคน หรือว่าพูดกันตามแบบศาลาวัด ไม่รู้ว่าพระนิพพานนั่นคืออะไร แล้วเขาก็พูดเลยเตลิดไปว่าพระนิพพานนั่นอยู่สุดกู ต้องตายไปแล้วอีกกี่ร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติกี่กัปกี่กัลป์ก็ไม่รู้ จึงจะบรรลุถึงนิพพาน นี่เป็นเรื่องของคนไม่รู้มันพูด คนเกลียดวัดก็พลอยไม่รู้แล้วจับเอาไปยึดถือ ก็พลอยเชื่อไปตามคนเหล่านั้น ที่จริงนิพพานไม่ได้อยู่สุดกู อยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ อาจจะหาพบได้ทุกคราวที่มีความทุกข์เกิดขึ้น เมื่อใดมีความทุกข์เกิดขึ้น ดับทุกข์นั่นลงไปเสียได้เท่าไรก็เป็นนิพพานเท่านั้น นั่นนิพพานก็อยู่ตรงที่ความดับทุกข์ จะเรียกให้ กว้างก็เรียกว่าอยู่ในวัฏสงสารนั่นเอง มีวัฏฏะสงสารมีความทุกข์เมื่อไร คนฉลาดก็จะหาพบนิพพานได้ที่นั่น คือดับความทุกข์นั้นเสีย นี่วัฏฏะสงสารหรือความทุกข์นี่ก็อยู่ใน คนนี่เอง ในคนคนหนึ่งซึ่งมีร่างกายยาวประมาณวาหนึ่งนี่มันมีความทุกข์ แล้วก็ดับทุกข์ ได้ที่ความทุกข์มันก็อยู่ในคนด้วยกัน มันสำเร็จในการปฏิบัติของคนคนนั้น ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่า ความทุกข์ก็ดีเหตุให้เกิดความทุกข์ก็ดีความดับสนิทแห่งความทุกข์ก็ดี ทางให้ถึงความดับสนิทแห่งความทุกข์ก็ดีตถาคตบัญญัติไว้ในกาย ที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้ซึ่งยังมีทั้งสัญญาและใจ หมายความว่ากายที่ยังเป็นเป็นไม่ใช่กายตายแล้ว ในกายตายแล้วมันไม่มีอะไรอย่างนี้ได้ในกายยังเป็นเป็นมีสัญญาและใจนี่มี ทั้งความทุกข์ทั้งเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งความดับทุกข์ และทางให้ถึงความดับทุกข์ คนเกลียดวัดไม่เคยได้ยินอย่างนี้ ถึงไม่ได้ยินก็ไม่เข้าใจขอให้มีความรู้อันถูกต้องเสียใหม่ ว่านิพพานนี้หาพบได้ในกายนี้เมื่อมีความทุกข์ มีความทุกข์เมื่อไรก็ทำให้ดับลงไปก็จะเป็นนิพพานเมื่อนั้นเท่านั้น ตามสมควรแก่เรื่องนั้นๆไม่ต้องรอต่อตายแล้วอีกกี่กับกี่กัน เขาจะต้องมีนิพพานให้ทันท่วงที เมื่อลูกตายเมียตายผัวตาย หรือว่าเด็กๆก็สอบไล่ตก หรือว่ามีอะไรเป็นอุบัติเหตุอันใหญ่ยิ่งเข้ามาครอบงำ เขาจะต้องหาพบนิพพานได้ที่นั่น มิฉะนั้นเขาจะเป็นบ้า มิฉะนั้นเขาจะเป็นโรคเส้นประสาท หรือมิฉะนั้นเขาจะฆ่าตัวตายเติมเข้าไปอีกนี่นิพพาน อยู่ที่นี่ แต่เราไม่เป็นบ้าอยู่ได้ทุกวันนี้ ก็เพราะความคุ้มครองของพระนิพพาน ถ้าเรารู้เรื่อง โลกุตระในฐานะเป็นยาระงับพิษ เมื่อโลกิยะเป็นพิษโดยทำนองนี้แล้ว ก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นเรื่องของการสูญเสียจะไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องของความทุกข์ สามารถจะเปลี่ยนความทุกข์ ให้กลายเป็นเรื่องของไม่ทุกข์ เปลี่ยนเรื่องสูญเสียให้เป็นเรื่องได้กำไร เปลี่ยนเรื่องร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร เปลี่ยนอุปสรรคให้กลายเป็นการศึกษา ที่ดีที่สุด จนกระทั่งพูดได้ในที่สุดว่า ดูให้ดีมีแต่ได้ไม่มีเสีย ถ้าเขารู้เรื่องพระนิพพานเรื่องโลกุตระดีแล้วจะไม่มีอะไรเสีย สูญเสียอะไรลงไปก็เป็นการศึกษา ความเจ็บความไข้ก็กลายเป็นการศึกษา แม้แต่ความตาย จะมาถึง ก็กลายเป็นสิ่งที่มาทำให้มันฉลาด ความรู้เรื่องโลกุตระและเรื่องนิพพานนั้น เป็นของที่มีค่าสูงสุด อย่ามัวเกลียดอยู่เลย คนเกลียดวัดทั้งหลายเอ๋ยจงเข้าใจโลกุตระและนิพพานกันอย่างนี้